สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนจ้า พอกับพอลล่ารักกินนี่พี่น้องตื่นเช้ามาพวกกระหยุ่งหัวกระยองมาวันนี้สวยก็มายามเบ็ดยามก้างแต่แต่ตีห้าพี่น้องเอ้ย ตีห้าครึ่งพอพอกันยามเช้าๆแล้วจ้ามายามเบ็ดพี่น้อง อยู่คลองคือเก้ายามเบ็ดปลาเคิงปลาคังพี่น้อง จ้า อ๋อ ใหญ่สุดๆแล้วก็ขอบคุณสุขสุขคนนะจ้าที่เข้ามาเบิ่งนางนะจ้าพี่น้องขอบคุณนะจ้าขอบคุณไอ้ไข่แก้วจ้า ขอขอบคุณนะจ้า กำลังยามเบ็ดอยู่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ให้รักมาอุ้มเธอ เติมคำว่าสู้ ตื่นเช้ามาก็บ่มีหยังหลายกับพาพี่น้องเลาะของเลาะท่าจ้าพี่น้องยามเบ็ดยามก้าง จังซี่ล่ะจ้าอ๋อ เบ็ดกับเบ็ดใส่ในป่าไข่ปกสิของในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สิยามยากในจักหน่อยเวลาถือปลาก็ได้หมุดน้ำจ้ะ ร้อนเนาะ
ร้อนแล้ว สวัสดีพี่น้อง ยามเบ็ด
เจ้าบินออนไลน์เลยหงฟ้า พี่ดอกเอ๋ยมาเลาะของเลาะทานกันเด้อบรรยากาศดีดีมันสิเข้าสู่หน้าหนาวแล้วพี่ดอกเอ๋ยสอดยามเกี่ยวข้าวแล้วตื่นเช้ามาก็สิมีหมอกแล้วจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ฝนมันเริ่มอวยคืนได้วาน
มีหมอกคุมหน้าน้ำจ้ะ
เมื่อวานมันตกอวยคืนโอ้ลงคืน
ฮะ
ฝนเมื่อวานมันตกกลับคืน
ว่าได้ฝนก็ตกแห้งแท้แห้งว่า ฝนตกแห้งแท้แห้งว่าแห้งโพดแห้งโพ พี่น้องจ้ามายามเบ็ดน้ำกันได้อจ้ะพี่น้อง
ของแล้ว
ถือหรือของ เบ็ดอันนี้ปกติของนะเพราะใส่ในป่า ไข่ป่ากอไข่ป่าไม้ป่ายัง ก็สิของ ตื่นแต่เช้ามาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
การลง
ได้ปลาเครื่องใหญ่ไปสุกกินอีกแล้วไหม ลวกเอเห็ด ลวกจิ้มมันแซ่บแซ่บ
ยังไม่เคยของ
ขอบก็บ่เอา
ขันลง หนัก
ของก็ได้ลงน้ำอีกก็พี่น้อง มาเลาะยามเบ็ดนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า น้ำก็ลงอีกแล้วนะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นแล้วลงน้ำก็ได้ บ่คงที่เมื่อวานฝนก็ตกอย่างแรง เขาเอิ่นเกาะไข่เด้อจ้าแคมคลองเปล่าหกนี่ เจ้าบินอ่อนล้าเลยไหลหงฟ้า ดอกว่ายามเบ็ดนำกัน
ถือกับพี่น้อง ตีแล้ว
ถึกแล้วพี่น้อง มีสิทธิ์ถึกมารุ่นน้ำกัดจ้าพี่น้องจ๋า ตัวใหญ่ปะ
ครึ่งพี่น้อง
ว้ายพี่น้องปลาเครื่องใหญ่อีกแล้วจ้า
มองนี้ มองนี้มันแปลนบ่
ใครเต้นบอกของเนาะ
ว่ามองนี้มันแปลน
มันบ่มีไอ้ต้นใบยาลาบไม้ยาลาบไอ้ใบที่เป็นหนามพี่น้อง
เขาทางเลย
บางบ่อนมันหกก็ลงเอายักหยาง
ว่าตะกี้ทางไปให้มันแปลนอยู่หลุม
นี่เป็นจ้าพี่น้อง แล้วก็สิไปหาแต่
ปากจนแดง ถึก
พี่น้องจ้าปลาเครื่องใหญ่ขึ้นมาจากหน้าหน้ามันสีมันงามงามเลยพี่น้อง แต่ลงน้ำมันก็เป็นอีกสีหนึ่งเลยมันปรับสีเปลี่ยนสี
ปากจนแดงถือ ถือแต่วานรู้ว่า
นี่ปลาเครื่องใหญ่จ้าพี่น้องจ้ากะสิได้ก้อยสิได้ลาบสิยังกระแสบปัสยาจ้ามื้อนี้สิได้ขายหรือว่าสิเอาไปกิน
ไปต้ม
ไปต้มพี่น้อง
โลเกือบสองโลไปแล้ว
ไปเฮ็ดซาซิมิเอ้ย ได้จะปลาเครื่อง ตัวพักใหญ่พี่น้อง เห็ดเห็ดยังกระแสบเมนูยังกระแสบจ้า เนื้อมันสีขาวใสไร้ก้างนะจ๊ะพวกปลาหนังในสิบค่อยมีก้างกินง่ายปลามีเกล็ด
จำปลากินจุปลา คือมือนั้นเจ็บอยู่เลย ยอมรับ
บางคนก็เบ็ดใส่ปลาใหญ่เบ็ดมันใหญ่สำใดเดี๋ยวเราใส่เบิ่งว่าเบ็ดมันใหญ่สำใดพี่น้อง นี่ละเบ็ดมัน เบ็ดปักใหญ่เลยละจ้ะเบ็ดน้อยก็บ่อยู่นะจ๊ะนี่จ้าหลังเบ็ด ใส่ก็ใส่เหยื่อปลาดุกด้วยจ้ะ แล้วก็เอาปลาดุกมาใส่แล้วก็สิมัดหลังมันไว้แล้วก็ เกาะหลังนำมัดเอาเสือกมัดไปนำบ่ให้มันอันนี้บ่ให้ เบ็ดเกาะมันขาดเวลาใส่ อหย่างเป็นตาญาตินะปลาเครื่อง กัดปากคนก็สิป่วยกับเปาะ ยามเบิ่งมองจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นไหลมองได้มองสิกลางไว้ พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ยามถือ ยังยามบ่ถือ ยังบ่ยามถือขึ้นมา
จังหน่อยนะก็จะได้มาทางสวนแคมของปลูกของนะพี่น้องเอ้ย หกคือสวนเท่านั้นละ
ไม่ใช่
สวนนี่นะ
หกเตะเนี่ย
ปลูกยังดีท่าปลูกหมกพริกปะ ปลูกผักกะหล่ำ
ปลูกแต่มักถั่วมันเลย
ตัวปะไว้ปลูกมันปะไว้ สวนแคมสวนตะฝั่งคลองนี่แบบนี้นะพี่น้องเวลาเขาปลูกคอเขาบ่ต้องหดแต่เราปลูกถิ่มไว้ก็ได้กินซ้ำสิกินนะ มันสิเป็นดินสุ่มตลอดกาลมันสิบ่แห้ง แห้งนาแต่ก็สุ่มพื้นแล้วก็เป็นดินงาม ปลูกอย่างก็งาม
ดีไซน์
แต่ยังน้อยๆนี่ปลูกบักข้าวโพดไอ้ปลูกบักพริกนี่โอ้ย หาบน้ำหดหาบน้ำขึ้นตะพังพี่น้องเอ้ย มื้อละสิบมื้อละสามสามสิบหาบสมัยก่อนแต่ยังน้อยหาบน้ำหดบักพริกกับแม่ เมื่อยประสาน สมัยก่อนเห็นยังก็ใส่ตักน้ำหาบน้ำขึ้นเฮือนก็หาบน้ำ ไอ้เข่าก็หาบเอา กำลังพายเรือยามเบ็ดจ้ะพี่น้อง รอบกะยามเบ็ดกะยามยังกะยามหลายอย่างมองกะยามใส่สุอย่างบ่ว่าจะเป็นมองเป็นเบ็ดเป็นรอบเป็นเออ เมื่อนึงเขาตื่นสบายเขาไม่ได้ยามอย่างเดียวนะพี่น้องมันบ่ได้อย่างหนึ่งมันก็ต้องได้อย่างหนึ่งเขายามสามสี่อย่าง ถึงตะพังก็ใส่แห้วใส่บ่วงหนูก็บ่ถือคิดเถื่อ มื้อนี้ก็ออกแรงงานรวมอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าจะได้นะก็เซลงไปเบิ่งคือเก่าจะได้ก็ขอบคุณไอ้ไข่แก้วหลายๆเด้อมื้อนี้เพิ่นก็ ฝากเงินมาให้ไปซื้อน้ำซื้อหยังให้พวก ไอ้ทีมงานกินเนี่ยเพราะว่า เพิ่นว่าโอ้ยปลาบปลื้มใจแฮงเห็นคนสามัคคีกันเนาะได้เงินแล้วก็หุ่มผึกๆแต่ว่าคือบ่เห็นมีน้ำมีหยังเพิ่นว่า ก็เลยฝากเงินมาให้ซื้อพวกน้ำพวกเอ็มร้อยพวกเครื่องชูกำลังให้แบบว่า คนออกแรงงานก็สิกินเออ เอ็มร้อยกินกระทิงแดงกินอิหยังก็ว่าไปนะพี่น้องเนาะ น้ำสอกน้ำสีเย็นๆเฮ็ดงานเมื่อย
ปะนะ
ๆโอ๊ยไปยัง
ปะนะ
พี่น้องมันสิหลุดแต่ที่มันอยู่ข้างหน้าเพิ่นน่ะ มันได้ข่าวว่าข้างในซ้ำ ได้ปลานางพี่น้องไอ้ปลาเนื้ออ่อน
พอดีปน
เออพอดีต้มป่นเมื่อคืนก็กินป่นปลาน้ำพริกปลากับเออ อันนั้น กับผักแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยโอ้ยเพิ่นเข้ามาน้อยเดียวน้องเนาะ
เข้ามาทางไหน
เกือบออกแล้วมันได้ฮอดข้างในซ้ำ อ้า ดินแห้งหลาย เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้ไปซื้อน้ำไปให้เนาะพี่น้องเนาะแต่ได้ก็ขอบคุณเอื้อหลายๆเด้อซอยหลายทางซอยหลายแนวค่ะเจ้าเอ้ย ได้บุญได้กุศลเนาะนางก็ได้บุญได้กุศลเนาะได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่น แล้วก็ได้สร้างสาพัฒนาหมู่บ้านนำพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอบคุณเอื้อหลายๆเจ้าค่ะ ขอให้เอื้อยมีแต่ความสุขความเจริญ บรรยากาศแคมป์ของพี่น้องจ้า ดามรอบอีกหลังพี่น้อง เมื่อกี้ก็ได้ปลานาง ป้านางรอบหลังนี้ต้องได้ปลาเคิงใหญ่แน่ๆเลย จะวางน้ำไหลโอ้ย หมุนอุดปุ๋ย ขี้เหงื่อมีแต่ของแถม ได้ปลาอย่างละ ได้ปลาน้อย
หลุดออกละ
หลุดออกเลย ถึงปลาน้อยหลุดออกซ้ำ น้อยกว่าตะข่ายอีก เจ้าบินอ่อนราหรือไรหงฟ้า จงมาเลียบดิน เจออยู่ก็ได้พอกินแล้วพี่น้องเอ้ยได้ปลาสองตัวปลานางกับพ่อปนละจ้าปลาเครื่องกับพ่อก้อยละจ้า ก้อยกินกับพ่อแล้วพี่น้องต้องกินหลายดอก ยามเบ็ดต่อจ้ามีสุยางพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นเบ็ดเป็นลอบเป็นมองเป็นหยังตื่นมาครับก็ลงมายามซึ่งเป็นชีวิตประจำวันบางมื้อก็มาถ่ายบางมื้อก็บ่มาถ่าย มาถ่ายซุมื้อเดียว เอฟ ซี ก็สิเบื่อแหละถ่ายเบิ่งซุมื้อหลายเห็นว่าหากินเก่งแล้วก็ได้เพิ่นสิว่าซะเนาะ เฮ็ดปวกก็ออกบ่ออกพี่น้องเอ้ยหาเลาะรอบทีบก็บ่มี เห็นเขาเจ้าได้มื้อนั้นพอแกงบ่ต้องไปหาบ่ได้ พังเบิ่งฝนตกแห้งนี่แหละเมื่อวานนี้ดินมันซุ่มแล้วอาจจะมีเห็ดนั่นเห็ดนี่ออก
เขาเดี๋ยว
เห็ดปงเห็ดป่า พี่น้องเอ้ย พี่น้องถึกปลาอีกแล้วจ้า
สองโต
โอ้ยปลานางซะพี่ตัวงามๆพี่น้องเลย
แดง
เออช่วงนี้ช่วงปลานางเขาฝั่งบ่
เดี๋ยว
ลังใดก็ถือแต่ปลานาง
ปะนางแดงด้วยตัวนี้คนละอย่าง
อ้าวบ่ ตัวใดเป็นราคากว่าซะ
เข้าปัดกันตัวนี้ที่ถือกว่า
ปลานางแดงสีมันสีแดงอันนี้สีขาว ก็ปลาเนื้ออ่อนคือกันนะแต่ว่า
เออ
สามตัวเดียวกับพอดีแกงแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยปลานางนี่เพิ่นแซ่บในแกงปลานางนี่แล้ว ป้าเคยเอิ้นปลานางว่าจะเอิ้นปลาเนื้ออ่อนบ่พี่น้อง แล้วปลาข้าวอะไรสักเป็นจังได๋จ๊ะ
เข้า
คนละอย่างกันบ่
ปากมันสิกว้างกว่าปะนาง
ตัวมันสีใหญ่บ่
ใหญ่กว่า ปลาข้าวมันสิ ออกดำดำ สองตัวพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยที่สองตัวงามงามโอ้ยสวยพี่น้องเอ้ย
สีออกแดง
สีมันสีออกสีแดงเนาะ นี่พี่น้องงามเอดีอ่ะ
ไม่ได้ลายมัน
ป้าเออมันก็สีมันสีแดงแตกต่างกับตัวแรกที่ได้เนาะ
ปลานางแดง
นี่พี่น้อง สีมันสีงามแหง นี่จ้ะ
มันโยด
ว่ามันนี้ได้แต่ปลาเป็นตะแซ่บเลยพี่น้องนี่อันนี้ตัวแรกได้เป็นตัวสีขาว
ปลานางล้วน
ปลานางเป็นราคากว่าปลาเครื่องอีกนะพี่น้องหายากกว่าปลาเครื่องอีก โลละสามร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ปลานางแดงปลาเนื้ออ่อน มันคือหัวน้อยจ้ะ คือหัวน้อยกว่าตัวสีขาวจ้ะ จ้ะ
โอ้
ครับเม็ดยามองแล้วก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อแล้วก็สิออกแรงงานสิลงออกแรงงานร่วมอีกแล้วมื้อนี้ ลงไปเบิ่งเพิ่นแล้วก็ลงไปซอยเพิ่นแล้วก็
อ้าวเรียนอะไรมานะเนาะ
ไอ้ไปซื้อเครื่องดื่มให้เพิ่นเพราะเอ้ยแค่แก้มันฝากเงินมาให้ซื้อเครื่องดื่มพี่น้อง เครื่องดื่มให้พวกสิออกแรงงานเนาะ แรงงานรวม อยู่วัดเช้าของสาวพยาบาลประกาศแต่เช้าพุ่นละประกาศตอนเช้าอ๋อออกแรงงานเนาะแล้วตอนสายๆก็สิลงไปร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ได้บ่หลายเพราะว่าอุปกรณ์ยังบ่พร้อมปานใดเพราะว่า บัดมื้อนี้ก็สิหลายแน่เพราะว่ารถเข็นบางคนก็บ่ได้เอาเข้าบ้านนะเพราะว่า เรื่องอุปกรณ์เฮาก็ไว้บ้านกันคือเก่าพี่น้องเฮาบ่ได้ซื้อบ่ได้จ้างเนาะก็บ่ได้มีรถเข็นก็เอารถเข็นลงมาบ่ได้มีโมกปูนก็โมกปูนลงมาบ่ได้มีเครื่องเชื่อมก็เอาเครื่องเชื่อมลงมาบ่ได้มีจกมีเสียม แต่ยังก็แผ่กันเลยพี่น้องเฮาก็บ่ได้ซื้อบ่ได้จ้างดอกบ่ได้มีหยังก็ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ บางภาคส่วนที่เพิ่นบ่ได้มาซอยเฮาเพิ่นก็สิ มาซอยเรื่องเครื่องดื่มบางคนก็มาว่านี่ก็มี ไอ้เพิ่นบริจาคเป็นในแบบว่าเพิ่นไอ้เอาเครื่องดื่มมามอบแล้วพวกพวกน้ำซีน้ำอย่างนั้นนะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยฮอดทงฮอดท่าแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บเรือเก็บหยังอะไรแบบเนี้ยก็สิมัดเรือเลยพี่น้อง ก็สิได้ขึ้นแล้วเด้อจ้าพี่น้องแต่กา ปลาก็ได้หลายได้พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ยปลาเครื่องถ้าจะไปเห็ดกินเองนะจ๊ะบ่ขายนะจ๊ะพี่น้องส่วนปลาเนื้ออ่อนสามตัวเลยสับไปฝากอำมาราไปให้เฒ่าแม่ เฒ่าแม่เพิ่นก็มักกินปลาของนะ เมื่อนั้นเอาปลาเครื่องไปให้เพิ่นกา หนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้หน่อยได้หลายก็แบ่งปันกันนี่แหละเพื่อนฝูงพี่น้องเอ้ยไปยามใดก็อยากให้มีของไปฝากนั่นแน่เนาะพี่น้อง ก็บ่อยากไปโตเปล่าไปใดก็อยากมีของไปฝากของแซ่บๆนัวๆสิได้หน่อยครับก็แบ่งปันกันพี่น้อง การขายก็สิได้หลายเงินอยู่แต่กระซางพี่น้องไปฝากต้อน เฒ่าแม่ฝากต้อนเพื่อนฝูงพี่น้องเอ้ยหาไป เอาไปอำมาลาเห็ดสูชีปลาเนื้ออ่อนบ่ อำมาลาเห็ดสูชีปลาเนื้ออ่อนกินอาหารไทยจ้ะพี่น้องจากนั้นก็ฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้นะจ้าขอบคุณสุขุสุคนเด้อขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหลายขอบคุณเอ้ยไข่แก้วเด้อขอบคุณแม่หวัน จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง